สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินของกิน 3 อย่างที่ชาวมมสอย่างเราห้ามพลาดนะคะ ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวซอยเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่นะ อยู่ที่สารคาม ก็คือร้านนี้นะคะ อร่อยมากทุกคน อยู่ที่เส้นถนนตัดใหม่เส้นโรงพยาบาลสุทธาเวชนะคะ ทุกคน มากินกันเยอะๆนะรู้ไหมอร่อยมาก
นี่นะคะเราก็จะมากินให้ดูกันเลย อยากจะบอกว่าเส้นทางร้านหนึบมากๆเลยนะคะ แบบว่ายิ่งกินกับผักกาดดองนะ ยิ่งตัดกันเข้าไปใหญ่แล้วมีรสชาติที่แบบว่ากลมกล่อมมากนัวมากๆ แล้วน่องที่ทางร้านให้นะคะ ชิ้นใหญ่มาก ดูสิ อันนี้อร่อยไม่อร่อยก็คือใช้มือจับกินไปเลยค่ะ คือแบบว่าเข้าถึง signature สุดๆ หมดชามเลยอะคืออร่อยจริงๆค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็จะอยู่ที่ตลาดในของจังหวัดมหาสารคามนะคะ ของกินเยอะมากซึ่งตลาดไหนเนี่ยจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนมาเดินกันเยอะๆนะของกินหลากหลายเวอร์ นี่กำลังเดินเข้าไปใน ตลาดในนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าคนมาเดินกันเยอะมากๆแล้วก็คือแบบว่ามีของกินตลอดทั้งเส้นทางเลย แล้วก็แบบ มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งรู้สึกว่า ตลาดนั้นเนี่ยของราคาดีมากๆ อยากให้ทุกคนแบบมาเดินนะคะ ก็คือห่างจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม 11 โลนะคะ เพราะว่าตลาดไหนเนี่ยอยู่ในเมืองเลย ซึ่งแบบ ของเยอะมากจริงๆอ่ะทุกคน คือทุกคนต้องมาเดินอ่ะ อันนี้คือชาหมักของ ตลาดไหนนะคะ ทุกคนขวดละ 35 บาท ราคาดีมาก 3 ขวด100อันนี้รสส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน อร่อยสดชื่นมากค่ะทุกคน ถ้าอยากแช่เย็นนะยิ่งจะอร่อยมากกว่าเดิมอีก มาซื้อกันเยอะๆนะ อร่อยมากเดี๋ยวชิมผลไม้
สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็สามารถร่วมบริจาคและ
หวานฉ่ำมากค่ะทุกคน
นะครับ โดยที่กล่องบริจาค
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาดขามลงเฮ้ยขามลิงเฮ้ยขามลางเฮ้ยขามเลียงเฮ้ยถูกแล้วนะคะเราอยู่ที่ตลาดขามเลียงนะคะ ที่แบบว่าเป็นสถานที่ใกล้มอนะคะ ทุกคนซึ่งอยู่หลังมอเลย คือมาง่ายมากแล้วของกินก็คือเยอะมาก แล้วนี่นะคะ วันนี้เราสั่ง นี่โกโก้เอ็กต้านะคะช็อกโกแลต แล้วก็เป็นโกโก้หวานน้อยนะคะ ทุกคนคืออยากให้ทุกคนมาลองกินมากเพราะว่าแบบมันเป็นโกโก้หวานน้อยแล้วแบบช็อกโกแลตขูดอ่ะ คือนัวมากคือกินผสมกันก็คือแบบเป็นแบบพอดีเลยสำหรับคนที่แบบว่าสายโกโก้นะคะ สายโกโก้สายช็อกโกแลตก็คือต้องมากินนะคะ ซึ่งร้านนี่ร้านอยู่ข้างหลังตรงนี้เอง คืออยากให้ทุกคนมากินกันนะคะเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง โกโก้มีความแบบนัวอร่อยมากมากินกันเยอะๆนะคะร้านอยู่ตรงนี้ อันนี้ราคา 50 บาทนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นแบบโกโก้เฉยๆแค่ 35 บาท ทุกคนมาชิมดู
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวอาหาร 3 อย่างในจังหวัดมมส ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปตามกินกันเยอะๆนะ จะบอกเลยว่าของกินที่มมสเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Naturally, the voice within me that speaks to thee.